ลาวิดีโอมีไงคนละโอ๊ยกลัวมันจะหายมันไม่จับมันไม่ยอมมันไม่ยอมมันจับถือไว้เลยถ่ายอยู่วะถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ซูมทำไงอ่ะซูมไม่ได้ใหา่อย่างนี้ต้องอย่างนั้นอย่างนี้ก็ตั้งไว้อะไรอย่างนึง เจ๊งจับแน่นๆเลยถ่ายพน้เยจ๊งจับไว้ที่ดีนะอย่าเล่นจัด

เล่นที่เาจะเล่นอะไรนะเ้าใหญ่ที่เาจะนังลื่นไปหายมในบนอกมันงงนะจับดีๆจับดีๆับดีดูทำหน้ากลัวที่ไหนกันจับดีๆมันก็กลัวนะไว้แบบไว้เปล่าิงอะไม่ไหวแล้วบอกนะลูกไว้เลาลูกไว้เปลาเอาลงได้แล้วมั้ง เอาเอาลงได้แล้วมั้งเอาพอแล้วพอแล้วพอพอลูกนะพอพอเดี๋ยวเวียนหัว